สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พา มาชมเพื่อนบ้านกำลังไถนะคะ ไถเพื่อที่จะปลูกมันนะคะ ไถไปแล้วหลายหลายหลายที่แล้วล่ะเวลาไม่มีเวลาไป ตามไปดูไปชมนะคะ วันนี้วายว่างพอดีเลยนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ วายก็มีภารกิจนะคะ ก็จะพาชมเพื่อนบ้าน ทำงานนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาทำอย่างไรนะคะ บางคนก็ไม่รู้นะยิ่งวายก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะคะวันนี้วันแรกนะคะที่ได้เห็น ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่เราเคย ไม่รู้อะไรเราก็ได้เห็นนะคะ ก็อาจจะไม่ เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไวๆก็ ไม่ค่อย <laughs> ชินกับพวกงานเกษตรเท่าไหร่นะคะ อธิบายหรือว่าบรรยายก็ไม่ค่อยถูกนะคะ ก็ให้ชมไปนะคะเพื่อนๆเพลินตาเพลินใจดีนะคะ อะไรที่เราไม่รู้เราก็จะได้รู้นะคะ แน่นอนค่ะ50-50ไม่มีใคร รู้ไปหมดทุกอย่างนะคะ ไป ทำงานก็เหนื่อย อุ้ย อันนี้เปิดน้ำให้ไผ่นะคะ เปิดทั่วรอบเลยนะคะ อีกสักพักหนึ่งพลังงานไฟฟ้าเราก็หยุดนะคะ เราก็จะหยุดการทำงานนะคะ ไฟฟ้าไวๆก็จะติดขัดนะคะ เดี๋ยวค่อยชมนะคะ เดี๋ยวไวๆมาดูก่อน ท่อน้ำหลุด ไม่ได้เปิดนะคะ เดี๋ยวจะเปิดทิ้งก่อนเพราะว่าแรงอัดมันจะได้ไม่ อุ้ย บิดแรงไปอ่ะปล่อยให้ไหลไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ก็หมดแล้วล่ะค่ะ ไปเราไปชม ไถดีกว่า ดินของเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ปลูกอะไรก็สวยเนาะ แดดร้อน แดดช่วงบ่ายร้อนมากนะคะ ทางนู้นเสร็จแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ เมื่อเช้าไวๆไปไม่ทันเขานะคะ ไม่มีเวลาเลยนะคะ ก็จะใส่รถแล้วก็จะทำอย่างไรต่อ ไวๆจะมีโอกาสได้ชมไหมเนาะ ดูใกล้ๆอย่างนี้แหละเนาะก่อนเนาะ โอ้มี โฉบเฉี่ยวด้วย นกอะไรเอ่ย แต่ส่วนมากเนาะนกจะชอบไปตาม รถไถนะคะ เหมือนที่วายเคยถ่ายดูที่บ้านนอกนะคะ เดี๋ยวขยับไปใกล้ๆหน่อย นกตัวสีขาวนะคะ เสียงรถดังทั้งวันเลยนะคะวันนี้เพราะว่า ได้เวลาที่เขาลงแล้วนะคะ รอบๆบริเวณเลยทางโน้นก็มีนะคะเพื่อนๆทางโน้นก็มีนะคะ มีทั่วเลยวันนี้เสียงดังทั้งวันเลย ตบท้ายที่วันนี้ด้วยนะคะ แล้วคงจะเลิกแล้วล่ะ ดูนกไม่กลัวเลย บินนะคะบินตามเลย บางทีก็จะเอามาเป็นฝูงเนี่ยเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มมาละ เริ่มมาละ คงจะมาหาจิกแมลงนะคะช่วงที่ว่าเขาฟื้นไถเนาะ ฟื้นรอยไถเนี่ยแมลงก็จะ ออกมาตามรอยไถ แมลงเยอะนะคะ ก็รับชมแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้ามีการปลูกลงมือปลูกแล้ววายก็ จะพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่รับชม บรรยากาศยามบ่ายแก่ๆนะคะ เราก็ชมบรรยากาศรอบทิศทางไปด้วยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ผ่อนคลายนะคะ ช่วงผ่อนคลายยามเย็นนะคะ ยามเย็นแล้วล่ะ 17 นาฬิกาละ ก็คงจะเป็นยามเย็นแล้วเนาะ งั้นก็บ่ายแก่ๆวันนี้เขาเอาป้ายอะไรมาติดเดี๋ยววายจะ พาชมอีกนะคะ ว้าว มีลมนิดหน่อยนะคะ ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ ช่วงเย็นมาเนี่ยปกติแล้วจะร้อนนะคะ วันนี้เขาเอาป้ายมาปักไว้มีอะไรให้เราอ่านบ้าง โครงการก่อสร้างของอบต.ห้วยโป่งนะคะ ประมาณ202 โอเค แล้วก็เป็นเกี่ยวกับชุมชนเขาเนาะ เราก็มาอาศัยชุมชนเขาเราก็เลยเป็นบุคคลหนึ่งในชุมชนนะคะ ก็ดีใจกับเขานะคะถนนหนทางไปมาก็สะดวกแล้วนะคะ ส่วนด้วยว่าก็อีกไม่นานก็ได้กลับแล้วกลับบ้านนอกแล้วนะคะคงจะไม่ได้ชมสวนไผ่อีกนานนะคะ คงจะไม่ได้ชมสวนไผ่อีกนานก็เลยเก็บให้ชมก่อนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะ แล้วก็ไปชมทุ่งนานะคะ ต่อไปนะคะ ช่วงนี้อาจจะห่างร้างทุ่งนามาหลายวันนะคะ ต่อไปก็คงจะต้องลงทุ่งนานะคะเพื่อนๆ ทุ่งนาชาวบ้านนะคะ โอ้โห มาป่าไผ่สวนไผ่แล้วมีลมนะคะเพื่อนๆ อ่ะ รับลมเย็นๆหน่อย พระอาทิตย์ก็ยังส่องแสงอยู่นะคะ ไป กลับกันดีกว่า บ๊ายบายนะคะ